ฮัลโหลสวัสดีค่ะน้องกัส
นี่คือน้องกัจจัง น้องกัจจังกำลังคุยโทรศัพท์กับปะป๊า ฮัลโหลแล้วลูก
เหรอ
อ่ะป๊า
ฮัลโหลค่ะลูกฮัลโหลสวัสดีค่ะน้องกัสนี่คือเสียงของป๊าเองค่ะลูก
กินกินลูกชิ้นอยู่
น้องกัสบอกปะป๊าว่ากินลูกชิ้นอยู่
อืม
ปะป๊าได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะน้องกัสกินลูกชิ้นอยู่
น้องกัสสวัสดีปะป๊ายังลูก สวัสดีค่ะก่อน
ดีจ้า
น่ารัก
อ้าวสวัสดีค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
โอ้อร่อยนะคะโอ้อร่อยก็กินเยอะๆนะลูกนะ จะได้โตไวๆอ่ะลูก น้องกัสเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
เป็นเด็กดีไหม หยิบอะไรกินนะลูก
น้องกัสเป็นเด็กดีนะคะลูก
น้องกัส bye bye แล้วเหรอป๊า
โอ้ ป๊าคิดถึงน้องกัสจัง
น้องกัส bye bye แล้ว
ป๊าคิดถึงน้องกัส อยากเล่นกับน้องกัสจุบูจุบูอ่ะลูก เดี๋ยววันพรุ่งนี้ป๊าก็กลับแล้วลูก
จูบูจูบู
จ้าโอ้ยน่ารักนะโอ้ยจุบูจุบูครับ